ฉันน่ะบอกเทนต้องเอาเสื้อกับรองเท้าแตะไปด้วยเดินถือโลฉัน
เอง
น่ารักน่ารัก ฉันเห็น
เออน่ารักมากเลยนะ
น้องพี่ที
แต่อย่าให้แต่อย่าให้เหมือนเมื่อวานก็ดีแล้ว ห้าห้าห้าบวก
เออยังรู้จักเอาของของตัวเองดีดี
แล้วจะทันสมัย
เออ ฉันไปเก็บเกี่ยวแต่ อาชีพอยู่ กระบอกน้ำอ่ะนั่นแหละแกจะใส่น้ำน้ำอุ่นแกมากินน่ะตอนนี้มันเลยมดสภาพที่มันเป็นแก้วด้านในเราเป็นพลาสติกด้านนอกอะแตกเป้งเลย แกก็เลยตอนนี้เก่าแน่เลยมันเก่าหนึ่ง
เป็นเบอร์หัวเด็ก
ตอนนี้นะครับผมมาเที่ยวสกลนครนะครับ วันวันของผม อี พี หนึ่งเอ้ย อี พี สอง part สองนะครับผม ขออนุญาตแบ่งเป็น part เป็น part นะครับ วันละ part วันละ part ค่อยยังชั่วหน่อย
ก็ฟันเสียเลย
สี่ part นะครับผมบอกไว้ก่อน
เสียนะตั้ง
อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างนะ
เลยว่าไม่ได้ไป
สาธุ
ผมจะไปเขาเรียกว่าเจมรถของญาตินะครับเอ้ยเจิมเลยเจม
เจิมลูกเจิม
ผมจะไปเจิมรถของญาตินะครับญาติ
ของยาย
ญาติ
ยาก
ญาติที่เป็น
ไม่ทัน
เหมือน ขอเรียกว่าน้าได้ไหม
เป็นคุณยาย
อยากเรียกน้าว่ะ
มันเจริญได้เร็วอยู่เนี่ยเพราะว่ามันมันโล่งเนาะแถวนี้เนาะ
ยายติ๋มเป็น อายุเยอะกว่าแม่
ถ้าในเมือง
ทำไมอ่ะ
ยาก
โอเคผมจะเรียกว่ายายก็ได้
คุณยายยังสาวคุณยายยังสวย
เออ
ทำไมต้อง
ขนาดเมืองมันยังมาหอดอยู่
คุณยายยังหน้าเด็ก
ทำไมต้องเรียกว่ายายอ่ะสวยก็สวยอ่ะ
บ้านเราเนาะเพราะว่า วันวัน
ก็คุณยายเพราะว่าตามศักดิ์ ตามศักดิ์
ตาม ตามอายุ
ตามศักดิ์ของ
บอกว่าโน่นหัดมันต้องพัฒนาหลายเพราะว่า
ยายติ๋มเป็นน้องของตาลง
มันปลูกยาก
เป็นน้องสาวของตา
บ้านนอก
เขาก็เลยต้องเรียกว่ายาย
มันอยู่บ้านนอกหลายก็ต้อง หลาย
เดี๋ยวผมจะที่ผมบอกว่าขอเรียกว่าน้าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้ครับว่าหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวทุกคนจะต้องติดใจครับ
ทั้งสวยและเก่งใช่ไหม
เจ้าเลือกได้ได้หลายเนาะ
แม่นแล้ว
เลือกตั้งนะได้ได้หลายนะ
ผมมานั่งแถวแถวริมรถนะครับ
มันยังแจกหลายทุกคนเราเคยได้จังเดือเขายังไป
ใต้หน้าต่าง รถรถแรงเจ็ด
ที่โรงพยาบาล
รถแรงเจ็ด รถอย่างแรงเลย แรงเวอร์
นี่น้องยายบายบายใส่
ครับ
แต่ตอนนี้ก็เป็นใจใหญ่นะ
อันนั้นน้องผมเองนะครับ วันวันของน้องผมก็เป็นอย่างนั้นแหละ วันวันของน้องผมก็กวนพี่ไปวัน นะครับ
ที่ก็บวชเนาะไปวันๆเหมือนกันใช่ไหม
ก็ใช่ครับ
ดีแม่ดี
ถ้าหายแล้วมันจะ
ติดที
มันจะ
เราไม่ใช้เสร็จแล้ว
จะยังว่า เลือกได้นะ
พูดพูดพูดเบาๆหน่อยสิ
เหรอ
ใช่ครับ มันน่าจะไม่มองเห็นตอน
เราเรามา เมื่อกี้
อันนี้อะไร
ได้ตอนก้าวไกล
เมื่อกี้แม่ผมพูดคำหยาบนะครับไม่ต้องไปฟังมา
เขตสกลนครเขต
ไม่ไม่ยาไม่ได้เป็น
หยาบ
เนาะ
หยาบสำหรับท่านผู้ชมอ่ะ
คะแนนมาเต็มไม่เห็น
คะแนนกี่คะแนนครับยกตัวอย่างมาสักหนึ่งคน
ตัว มีแต่เวลาใจเลยที่มาได้
นั่นรู้พญาวานอน
ได้ได้
พยาวัน
บัก
พยาวานอน
หน้า
สมัยแม่เป็นเด็กอะได้มาเดินขบวนกินผลิตที่นี่
บ่บ่เป็นภูมิใจ
วันวันของยูทูบเบอร์ก็ได้อย่างที่ออก
ประชารัฐ ประชารัฐประชารัฐ
ช่วงปีใหม่
ประชารัฐ
รัตนเศรษฐ์นี่พวกเนี่ยพวกตาป้อมเนี่ย
ประชารัฐแม่ประชารัฐ
ผมจะบอกว่าเป็น อี พี ที่ยาวที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาแล้วเนี่ย เป็น
ในนี้สถาน
เป็นซีรีส์ของผมชื่อว่าวันวันของผมในช่วงปีใหม่
สำนักงาน
เปลี่ยนชั่วคราวนะครับ ขอเปลี่ยนชั่วคราวนะ
อันนี้โรงเรียนอะไรเนี่ย
ผมจะเปลี่ยนไป ผมจะเปลี่ยนไปถึง
อนุบาล
เออเขาเรียกว่ากุมภานะครับเดือนกุมภา
นี่โรงเรียน โรงเรียนอนุบาลจริงๆเทนอนุบาลวานอนนิวาส เหมือนอนุบาลเทนเลย
เฮ้ย
อนุบาล
น้ำเงินชมพูเหมือนกันด้วยวะเฮ้ย
เนาะ เออน้ำเงินชมพูเหมือนกันด้วยอ่ะ
ตาดอกบัว
เฮ้ย
ดอกบัว
อย่าบอกนะว่านี่มันคือสุริยาวีสอง
สาขาเดียวกัน
อันนั้นนะ
สาขาเดียวกันโรงเรียนดอกบัว
ตาดอกบัว
โลโก้มันเนาะคือกันเลยเนาะ
สาขาของรัฐบาล
นี่คือ
เป็นโรงเรียน
โรงโรงเรียนของผมเป็นแบบนี้แหละครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ที่นี่นะ
จะโรงเรียน ครับ โรงเรียนเป็นแบบนี้
มันจะมีอำเภออำเภอละลง
นะครับ
อนุบาลอ่ะ
นะครับ
ครับ
โรงเรียนแบบนี้อ่ะที่มีแบบแบบดอกบัวแบบ
อนุบาลดอกบัว
มีแต่มีแต่มีเพลงนะมีเพลง
ไหนเพลงแบบไหน
เดิมอาว่าสุริยา
เพลงเดิมเป็นแบบไหน
อะไรอันนั้นเป็นเพลงบาสของโรงเรียนเรา
ไหนว่าอะไร สุริยะอุทัย
เราผู้นำทางด้านการศึกษา
จ้าของเกียรติจ้าเรานำสูงสูง
เป็นของกัน เป็น
เราจะเป็นแบบอย่างตลอดกาลในสถานศึกษาที่ประพง
เพลงของเรียน
ทุกคนครับ
โรงเรียนใหม่
ผมมีจะอะไรจะบอกนะครับ ถ้าผู้ติดตามผมครบหนึ่งพันผมจะเปิด คิว แอนด์ เอ ให้ทุกคนมาถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คนละจักบาท
ว่าทุกคนอยากถามอะไรผมจะมาตอบในคลิปที่ทุกคนส่ง คิว แอนด์ เอ มาครบทุกคนแล้วนะครับ
ซอย หรือทุกที่คนเดียวเลย
คนเดียว
ซึ่งผู้ติดตามทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบเอ็ด คนผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ที่สนับสนุนผมมาถึงทุกวันนี้เพราะว่า
ปีหกปีเจ็ด
ผมดีใจกับการที่ผมทำแล้วมีแบบ
แล้วบอก
คนแบบสนใจผมหรือว่าแบบยังแบบ
ถ้าบอกก่อน ถ้าถ้าเงินสดเบิด
ยังแบบเขาเรียกว่าแบบยังเห็นคุณ แบบเขาเรียกว่าแบบ คุณ สมบัติของ
แต่ยังบอกว่าไปกิน
แล้ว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 
ผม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 ภูมิใจในผลงานของตัวเองที่ทำมา
ได้คนละสหพัน
จะเดินไปตรงบันไดอ่ะ
ถึงผลงานนะครับ ก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนที่
ได้คนละสามพัน ก่อน
ร่วมชม
เขาจะ
คลิปของผมทุกคนนะครับผม
พ่อน่ะพูดผิด พ่อน่ะบอกว่าน้องเป็นผีตรงบันไดของเขาไม่ใช่
ก็ต้องแบบ ซึ่งดีมาก
ใช่ พ่อพูดผิด
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวภูเขากัน
ใช่ อันนี้เราจะไป
เย้
เขามีเต่าใหญ่ แต่ ไม่อะไร
ซึ่งเราจะไปซึ่งวันนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับ
อันนี้จะไปปิด
เราจะไปขึ้นเขานะครับ แต่ไม่ได้ปีนบันไดนะครับผม
เขาให้ ระยะ
ไม่ได้ปีนบันไดเหมือนตรงนู้นนะ
ไปภูเขาอื่นก็ได้
ไปก่อน ผ่อนเงิน
ที่ที่
เงินต้นไปก่อน
เป็นภูเขาที่ไม่ไกลอ่ะ
แล้วไม่เห็น
ลองดูก่อน
ดอกเบี้ยนะ
เราต้องไปดูก่อนนะครับ ว่าเราจะมี
เพราะเรายังไม่รู้ว่าจะไปตรงไหน
เราต้องรอดูก่อนนะครับ ว่าเราจะได้ขึ้นเขาไหมแล้วก็เราจะได้
ใหม่
ไปถ้ำแบบ เอส พี ดี หรือเปล่าไงเออเราอาจจะได้เข้าถ้ำแบบ เอส พี ดี ผู้ให้โนหนึ่งก็ได้นะเราจะเป็นผู้ให้โนสองแทนนะ
อันนี้คุณโป๊ะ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 ขั้นแรกไปก่อนสองแสน แล้วบัดนี้ก็ไปไปเฮ็ดใหม่บัดนี้
หมายความว่ารุ่นนี้ก็ส่งผ่อนได้
ใช่
ตอนที่ stop อ่ะ
เขาส่งบริษัทเพราะว่านั่นเขาคิดเป็นเงินต้นมา
อ่าผมถึง
เขาคิดเป็นเงินมัน
จุดอะไรนะ
คือมันคิด
จุด
ไม่มีอะจุด
อย่างไรแล้วเขา
อะไรอะไรอะไรอ๋อเจิมรถแล้วถึง
เราจะไปเจิมไปเจิม
ฉันน่ะก็ต้องเงินเป็นล้านคือกันได้พวก
จุดเจิมรถแล้วครับวันนี้เราจะไปเจิมรถกันนะครับ
ต่างๆ
เดี๋ยวตัดไปอีกทีตอนที่เจิมเสร็จเลยนะครับ
เริ่มเริ่มอีก
อ่ะ stop
โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจิมรถเลย
stop อ่ะ
สภาพหลังจากไปเจิมรถมาเสร็จนะครับผมก็จะเดินทางต่อไปเที่ยว
ไปใหญ่
ณถ้ำอะไรนะ
ถ้ำผาแด่น
ถ้ำผาแดนนะครับ
แต่ก่อนอื่นแต่ก็จะไปวัดพระธาตุเชิงชุมก่อน
ซึ่ง
สลัก
พระวัดอะไรนะ
พระธาตุเชิงชุม
วัดพระธาตุเชิญชุนนะครับ ชุม ซึ่ง
ท่านผู้ชมก็ไม่อยากรู้
ก็บรรยากาศภายนอกก็จะเป็นประมาณนี้ งั้นเราก็ขอข้ามไปตอนที่เราถึง ถ้ำ ตอนที่เราไปถึงวัดพระธาตุชมชุมแล้วก็ ไปเข้าถ้ำกันเลย